คฤหาสน์แอนสิเรียม กว้านซื้อ สี่ร้อยยี่สิบแปด ไร่ วันเดียวเดินไม่ทั่ว ใหญ่อลังการกว้านซื้อทั่วชลบุรี สี่ร้อยยี่สิบแปด ไร่ วันเดียวเดินไม่ทั่ว เปิดคฤหาสน์แอนสิเรียมแต่งมหาเศรษฐีชาวอังกฤษ กลายเป็นมาดามวัย ห้าสิบ ปี เรียกว่าเป็นตำนานอดีตนางเอกดังของยุค เก้าสิบ เลยก็ว่าได้ สำหรับแอนสิเรียม ภักดีดำรงฤทธิ์ วัย ห้าสิบ ที่คร่ำหวอดอยู่ในวงการบันเทิงมาอย่างยาวนานโดยมีผลงานสร้างชื่อเสียงมากมาย ตั้งแต่ในยุค เก้าสิบ จนถึงทุกปัจจุบันนี้ แถมยังสร้างความฮือฮาทุกครั้งเมื่อเจอเจ้าตัว ออกมาอวดหุ่นสุดเป๊ะ อย่างไรก็ตาม ถึงแม้จะโลดแล่นอยู่ในวงการกว่า สามสิบ ปีแล้ว แต่ที่ผ่านมาเจ้าตัวก็ไม่เคยให้ใครเข้าไปเยี่ยมชมบ้านมาก่อน กระทั่งเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แอนก็ยอมเปิดบ้านให้รายการตีท้ายครัว เข้าไปถ่ายทำเป็นครั้งแรก ซึ่งก็ทำเอาหลายคนฮือฮาว่า นี่บ้านหรือคฤหาสน์ เพราะอลังการงานสร้างมากๆบนเนื้อที่สุดกว้างขวางกว่า สี่ร้อย ไร่ ที่บางเสร่ อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี ขณะที่พื้นที่ภายในยังมีทั้งสระว่ายน้ำ สนามเทนนิส ฟิตเนส และบ้านหลายหลังตั้งอยู่รวมกัน รวมถึงมีห้องนวดแผนไทยอีกด้วย ซึ่งคนที่ถือว่าเป็นเจ้าของและดูแลที่นี่อยู่ คือจัสตินเทส สามีเศรษฐีชาวอังกฤษ นอกจากเป็นบ้านที่อาศัยอยู่เองแล้ว และมีเปิดให้คนภายนอกเข้าไปพักด้วย หลังจากที่แอนสิเรียมได้หายจากวงการบันเทิงไปใช้ชีวิตอยู่เมืองนอกมาสักพักหนึ่ง จนล่าสุดพาครอบครัวกลับมาใช้ชีวิตอยู่ที่ประเทศไทย และรับงานแสดงตามปกติ นอกจากความสามารถที่มากล้นแล้ว เธอยังดูแลตัวเองดีมาก เพราะรูปร่างผิวพรรณยังดูดีเหมือนสาวๆ เรียกว่าสวยไม่เปลี่ยน